สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทย และมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้จะเป็นงานเหล็กแหนบเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF และก็เหล็กรางรถไฟนะคะ วันนี้มีมากัน 5 เล่มค่ะสำหรับใบเหน็บนะคะ ตรงนี้จะเป็นมีดพกพามีดเดินป่าได้หมด หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานหนักใช้งานจริง และก็ยังคงเป็นมีดเพื่องานอเนกประสงค์ทั่วๆไปเพื่อการเกษตรตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แข็งแรงและก็ยังสามารถใช้งานได้หนักใช้งานได้จริงฟันไม้ได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ และมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งไว้เลยนะคะ ว่างานมีดของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มนะคะ ตรงนี้สำหรับงานชุดนี้ต้องบอกค่ะว่าใครที่สนอกสนใจหรือว่าต้องการอยากจะติดต่อในส่วนของรายละเอียด หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 และยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและก็แอดไลน์เข้ามาได้ด้วยค่ะ สำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นทรงใบเหน็บค่ะที่ท้องหย่อนนิดนึงนะคะ หรือว่าใบกว้างขึ้นนะคะ ตรงนี้ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเราใบยาวอยู่ที่ 11.1 นิ้วสันหนา 7 มิลใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 6.5 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่นะคะ ที่เป็นปลอกคอเหล็กด้วยตรงนี้เป็นงานเหล็กแหนบค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเรานะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใด ๆ ทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และทางร้านเราก็ยังมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ เป็นค่าบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะ แต่ทางร้านเราก็ยังบริการส่งให้ฟรีอยู่นะคะ ตรงนี้ มาต่อกับงานเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นใบเหน็บยาวเลยนะคะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะสำหรับเล่มนี้เล่มที่ 2 ของเราใบยาวอยู่ที่ 12.6 นิ้วสันหนา 7 มิลใบกว้าง 2.5 นิ้วและด้าม 7.4 นิ้วค่ะสำหรับงานใบที่ 2 ของเรานะคะ ตรงนี้มาพร้อมด้ามไม้ประดู่ด้วยนะคะ เป็นปลอกคอ ขอโทษค่ะ เป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสนะคะ และก็ยังเป็นทรงหยดน้ำสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ เป็นทรงมีดที่สวยงามและก็แข็งแรงนะคะ เล่มนี้ไม่มีลายเส้นใดๆทั้งสิ้นค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 1,300 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงาน เหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เล่มที่ 2 3 4 5 ตรงนี้สำหรับงานเล่มใหญ่เราจะแถมฝัก PVC ให้ 1 อันนะคะสำหรับ PPFC ที่ต้องการอยากจะรับในส่วนของใบอีเน็บไซส์ใหญ่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เราจะแถมฝัก PVC ให้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นปลอก PVC นั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราค่ะ ยังคงเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF อยู่นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 12.9 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้ามค่ะ 7.2 นิ้วค่ะ งานเล่มนี้เล่มที่ 3 ของเราเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF หรือว่าเป็นเหล็กแบริ่งนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสนะ เป็นด้ามไม้สวยงามทรงหยดน้ำนั่นเองค่ะ ไม่มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานหนักได้สะดวกสบายค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราแบ่งปันที่ราคา 1,300 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ราคานี้เราจะแถมฝัก PVC ให้ด้วยนะคะสำหรับ PPFC ที่รับกันนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 จะค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟเป็นงานขัดขาวทั้ง 2 ด้าน หรือว่าทั้งเล่มนั่นเองนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 4 ของเรา ใบยาวอยู่ที่ 14.2 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7.2 นิ้วค่ะ งานเล่มที่ 4 ของเรานะคะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟงานขัดขาวเลยนะคะ และก็ยังมาพร้อมกับด้ามไม้ทรงหยดน้ำค่ะ ที่เป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสด้วยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 1,400 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราแถมฝัก PVC ให้ด้วยนะคะ แถมให้ 1 อันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราค่ะ ยังคงเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ ตรงนี้ เป็นงานขัดขาวนะคะ และก็ใบยาวอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 7.2 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มนี้เป็นงานเหล็กรางรถไฟนะคะ แบ่งปันที่ราคา 1,400 บาทค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ทรงหยดน้ำนะ เป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสนั่นเองค่ะ เป็นงานขัดขาวทั้งเล่มเลยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 1,400 บาทถ้วนค่ะ ราคานี้เราแถมฝัก PVC ให้ด้วยนะคะสำหรับ PPFC ท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 064 989 2265 ค่ะ เบอร์โทรนี้นะสามารถโทรเข้ามากันได้ตลอดเลย หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์กันเข้ามาค่ะ และก็ยังสามารถสอบถามรายละเอียดหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ